ครับวันนี้พบกับช่อง PALA CHANNEI นะครับ วันนี้เราก็จะไปออกทริปที่แม่โถนะครับ ไปดูกันว่าวิวจะสวยแค่ไหนไปดูกันเลยครับ
Give you mine if your heart's been broke. By your side and I'm all alone. I will be there. I've been there through the highs and lows. Give you mine, but your heart's been broke. By your side and I'm all alone. I will be there. Give you mine if your heart's been broke. By your side and I'm all alone. I will be.
นี่นะครับเราก็มาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ ว่าจะไปอีกไกลไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไปดูกันเลยครับ
I've been there through the highs and lows. Give you mine, but your
นี่นะครับก็ถึงครึ่งทางแล้วนะครับ นี่ครับดูไปครับ นะครับ อากาศโคตรหนาวมือผมชาหมดเลยครับว้าไม่ได้เอาถุงมือมา แล้วก็เราไปลุยกันต่อเลยครับ ต้องขึ้นดอยอีกไกลครับ ว่าจะเอารถมอเตอร์ไซค์ไปได้หรือไม่ได้ ถ้าไม่ได้ก็คือต้องเดินกับขาครับ ปากผมแข็งหมดแล้วครับ <laughs> ผมพูดไม่ไหวครับ
I've been there through the highs and lows. Give you mine, but your heart's been broke. By your side and I'm all alone. I will be there.
ฮะ หมอกลงหนามากเลยครับ ทางไม่ค่อยดีนะมาดีๆนะครับ
Give you mine if your heart's been broke. By your side and I'm all alone. I will be there. I've been there through the highs and lows. Give you mine, but your heart's been broke. By your side and I'm all alone. I will be.
โอ้ยขึ้นทางแล้วอ่ะ
หมอกหนามาก หมอกหนามากเลยครับ
แล้วก็เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นไปไม่ได้แล้วนะครับ ถนนโคตรลื่นนะครับ ดูครับ โอเคเราก็เดินกับขานะครับไปกันเลยครับ ดูครับนี่ครับหมอกลง เยอะครับ เดินขานี่เกือบจะเหนื่อยเลยนะครับ ว่าโทนี่หมอก
ว้าว
สวยครับ ดูทีมงานผมครับ ดูว่า ดูถนนนี้ค่อนข้างจะขึ้นไปยากนะครับ
อยากให้เอาชีวิตรอดตรงนี้ก็คอมเมนต์ได้นะครับ ตายตาย
ที่นี่ มีแบบมีหนาวนะครับ ผมพูดไม่ได้แล้วครับปากแข็งหมดเลยครับ ลืมแล้วว่าน่าจะขึ้นไปไกลอยู่มั้ง
ออกกำลังกาย
ดูนี่ครับ เมื่อกี้ฝนตกครับ พักแป๊บหนึ่ง เราก็เดินขึ้นไปกับขาเลยนะครับ ดูลมพัด ลมพัดมาโคตรหนาวครับ ดูวิวครับสวยครับสวย เมื่อกี้ฝนตกนะครับ ตอนนี้ลงมาแรงเลยครับ แล้วก็เราก็จะเดิน ขึ้นไปกับขาครับ ดูครับ หมอกลงเยอะครับ มาได้ครับแต่ว่าต้องระมัดระวังความลื่นนะครับ แล้วก็ฝนตกครับช่วงนี้นี่ โอเคครับเดี๋ยว เราไปดู ข้างบนกันก่อนข้างบนกันต่อเลยนะครับ ไปครับ
ไปตรงนี้
ครับแล้วก็มาถึง ครึ่งทางแล้วนะครับ เหนื่อยมากเลยครับแต่ต้องไปนะครับดูกำลังครับ กำลังงามมากเลยครับ ดูหัว ดู เหนื่อยครับเหนื่อย ฝนมาอีกแล้ว ดู <laughs> โอ้ เหมาะเยอะ ไปต่อ ดูนะครับ ก็จะไปต่อครับ โคตรหนาวเลยครับผม กางเกงผมเปียกหมดเลย มองลงไปไม่เห็นอะไรเลยนะครับ วันนี้พามาชมหมอกครับ จะได้ ทางก็จะลำบากหน่อยนะครับ ดูทางนี้ ลื่นมากเลยครับ ต้องเดินระมัดระวังด้วยนะครับ ดูครับโคตรหนาวเลยครับ หมอกลงเยอะมากเลยครับ หนาวหนาวดูหมอกข้างล่างนี้ไม่เห็นอะไรเลยนะครับ
คนละพวก
โดดลงไปเลยไหม ซูเปอร์แมนครับซูเปอร์แมน เข้ากันเลยครับ ครับก็ ต้องขึ้นอีกนิดนะครับ มันจะมีภูเขา มอง
อีกนิดที่แปลว่าไกลมาก
<laughs> มองลงมองไม่เห็นอะไรแน่นอนเลยครับหมอกลงเยอะครับ ดู ลมโคตรแรงครับ หนาวมากครับทุกคน ดู สนามหญ้า ดู
ไม่น่าสนใจ
สนามบินก็ได้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
สนามบินไหมสนาม
แล้วก็ต้องขึ้นไป ตรงๆนี่นะครับ เพราะว่า หมอกลงดูหมอกครับ โอ้ยหมอกตัวนี้หมอกเริ่มหายว่ะสวยสวยสวย นี่ภูเขาสูงครับ ดูจะพาชมตรงนี้นะครับ สนามหญ้านะครับ ดูงามครับงาม ถ่ายรูปสวยมากถ่ายบาเบ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับไกลอยู่ ดูข้างล่างนี่ครับ สวยงาม หนาวไหมครับ
หนาวมากครับ
ดูขาเปียกสกปรกมัน ไอ เขาเรียกว่าอะไร แม่โถนะครับบ้านแม่โถ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ ส่วนนู้นน่าจะเป็นลานกางเต็นท์นะครับ เห็นไม่ค่อยชัดหมอกเยอะมาก ดู นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ ดูสิครับ เหนื่อย ขึ้นมาครึ่งทางแล้วนะครับ ใกล้จะถึงแล้วครับ ลมแรงมากเลยครับ มือถือผมจะปลิวเลยครับ โอเคครับ ดู นะครับขึ้นถึงแล้วนะครับ ดู นี่ครับ สูงมากเลยนะครับเหนื่อยครับเหนื่อย ดู โคตรสวย
Side and I'm all alone. I will be there. I've been there through the highs and lows. Give you mine, but your heart's been broke. By your side and I'm all alone. I will be there.
จะ เก็บหนาวมากเลยครับ ลมแรงมากนะครับ ดูดูดู ดูดูดูลมแรง
สัตนาโอเลยยากะปานาลอยลานาสิยาเลนะสายเยแอนาเตกานาสิยาลีอาเมเสเนและเกยตบดอเจอตบาโอเตกาลอบา
เธอบอกว่าชอบ
แต่ใจก็
เดี๋ยวจะปลิวเลยนะครับ
Rantau budal meminum arak bekonang, mengantar gadis pulang berdandan bidan, roknya putih, bajunya.
Give you mine if your heart's been broke. By your side and I'm all alone. I will be there. I've been there through the highs and lows. Give you mine, but your heart's been broke. By your side and I'm all alone. I will be there.
ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง PALA CHANNEI นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย